สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะพามาดูเจ้า Fortuner นะคะ ตัวนี้เป็น 2.8 sigma 4 ค่ะ เป็นตัวท็อปนะ ปี 2018 ค่ะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือเจ้าคันนี้นะคะ เราแต่งแบบออฟโรดมาแล้วแบบว่าพร้อมลุยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้จะมีเต็นท์นะคะอยู่ด้านบนนะ มีกันสาดผ้าใบอยู่ข้างล่าง ดูยางนะคะ ดูแม็กนะสำหรับคันนี้ นี่จัดมาให้แบบเต็มๆ อันนี้ออกทริปมาจริงๆแล้วนะคะ ใช้งานได้จริงนะ โอเค ก่อนที่จะไปดูในส่วนของตัวรถนะคะ ภายนอกภายในนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มัดด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจ Fortuner รุ่นอื่นๆ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสีขาวข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะติดจองเกือบหมดแล้ว จะเหลือแค่คันนี้นะคะที่ยังไม่ได้ติดจองนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,200,000 1,200,000 นะคะ เป็น 2.8 ขับ 2 นะคะสำหรับคันนี้นะ เลขทะเบียนนี้เท่านั้นนะคะ เหลือคันเดียวนะ ที่เหลือเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะมีในส่วนของปี 16 นะคะ จะยังอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันที่เจ้าคันสีดำคันนี้กันก่อน ตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 65,000 นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไล่ดูทีละส่วนก่อน ตรงนี้นี่สปอตไลท์มีมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งไอรอนแมนนะคะจะเป็นชุดแต่งไอรอนแมนแบบนี้เลย กันชนข้างหน้าแบบนี้ ไฟข้างหน้านี่กี่ดวง 1 2 3 4 นะคะ มีมาให้แล้วนะ เป็น Fortuner ที่นำมานี่เป็น 2.8 ขับ 4 sigma 4 นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูในส่วนต่างๆกัน ตัวนี้ขับ 4 ขับ 4 นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลอมเหลืองๆอมส้มๆนะคะสำหรับแผงประตูแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้จะบุนุ่มหุ้มหนังนะ แล้วก็กระจกนะคะจะเป็นปรับออโต้หมดเลยนะคะ ทั้ง 4 บานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมเงานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาดด้วยสีเทาด้านแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Engine Start พวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ทั้ง 2 เบาะเลยนะ นี่เบาะจะเป็นสีแบบนี้นะคะ ลักษณะภายในนะ ห้องโดยสาร จะประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับตัว 2.4 แต่ว่า เบาะภายในจะคนละสีกันเนาะ ประมาณนี้ตัวนี้เป็นสีดำแต่งมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งเนี่ย ราวๆ 400,000 นะคะสำหรับ ที่แต่งไปนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาดูน้องจริงๆได้นะคะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะคะสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 นะคะ ฟังก์ชันใช้งานภายในก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ ที่วางแก้วนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้ว่า หรือว่าอยากดูรุ่นอื่นๆ ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะคะ สติกเกอร์มีแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ไปทริปจริงๆมาแล้วนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะ ตัวนี้จะเป็น Sigma 4 นะคะ ก็จะมี สัญลักษณ์ติดอยู่นะ เป็นตัว Sigma 4 นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้ว 2.8 นี่นะคะ ประตูท้ายเปิดไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของผู้โดยสารแถวที่3นะคะ ถอดออกไปอยู่นะ เดี๋ยว มีของจริงนะคะ แต่ว่าถอดเก็บไปอยู่นะคะ อันนี้ก็จะมีไปให้ลูกค้าทั้งหมดนี่นะคะ ปุ่มกดปิดไฟฟ้า นี่กล้องมองหลังนะคะ สำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์นะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ นี่ในส่วนของเต็นท์ข้างบนนะคะ เต็มๆแบบนี้เลย นะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าที่สนใจเนี่ย เดี๋ยวจะหา รูปตอนที่กางเต็นท์แล้วนะคะ นี่มาดูในส่วนของนี่แม็กยาง เฉพาะส่วนของแม็กยางนี่ก็เป็นแสนแล้วนะคะ สำหรับที่แต่งมาเพิ่มเนาะ ก็จะประมาณนี้ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านหลังซ้าย มือจับโครเมียมทั้งหมด 4 บาน นี่นะคะ บอดี้เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าใบกันสาดนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารแถวที่2ฝั่งทางด้านซ้ายเข้ามาบ้าง ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้านะคะ2ใบแบบนี้ นี่ก็จะเป็นที่แขวนสัมภาระเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไฟนะคะ มีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างแบบนี้เลยนะไป โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ โทรกันเข้ามาได้ 0627424995 นะคะ คันนี้มีคันเดียวนะ เห็นแล้วก็คือมีคันเดียวจริงๆ โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ โปรโมชั่นยังมีให้เหมือนเดิมสำหรับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ย 2.7 2.79 นะคะ ตอนนี้มีโปรช่วยผ่อนนะคะ นาน 6 เดือนนะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเรา นะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ